ใช้มือก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดปุ่ม ติด
อ๋อโอเค
คนนี้ใครก็ไม่รู้อะ
ว่าเซนเตอร์
วิ่งไปข้างๆอย่างเงี้ยก็ส่งมาส่งไปอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Foot or Ball รายการที่จะพาทุกเพศทุกวัยมาเล่นเกมเพื่อวัดความรู้เรื่องฟุตบอลของพวกเขากัน งั้นวันนี้เราไปดูกันเลยครับว่า อี พี นี้คำตอบของพวกเขาจะออกมาเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอรีนนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวอัญชลิกาโรจน์อาภาสิริค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกรค่ะ เอ่อกศิลาพลกุลสันติกรค่ะ
สวัสดีค่ะ เจฟฟี่ค่ะ จิราพัฒน์มณีรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ นางสาววรรณสนันท์ค่ะ
ชื่อเจมมานะคะ ชื่อจริงชื่อชัยวัฒน์สวรสค่ะ
น่าจะ สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดคน
สองคนได้ไหมคะ หนูเพื่อนน้อยอ่ะ
เคยแบบว่าได้ยินมาตามข่าวหรืออะไรเพื่อนพูดกันอะไรเงี้ย
สามคนพอค่ะ
ให้เพื่อนเป็นโกหนูเป็นนักหนูเป็นคนเตะ
เพื่อนเขาบอกว่าเขาอยากเล่นสองคนเดี๋ยวหนูเล่นเป็นเพื่อนเขาแล้วก็เพื่อนคนต่อไปต้องมาเล่นกับหนูแล้วค่ะ จริง
ตอนที่หนูดูที่โรงเรียนอ่ะเขาเขียนป้ายว่าการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเจ็ดคนบอกค่ะอ๋อมันต้องแบ่งเป็นสนามใหญ่หรือสนามเล็กเจ็ดถ้าสนามใหญ่ก็คูณสอง สิบสี่ค่ะ
เซนเตอร์น่าจะตรงกลางฮาฟครึ่งครึ่ง
เหมือนแบบเชอปางวะเซนเตอร์
ตำแหน่งแรกเลยค่ะคนแรกเซนเตอร์ บี เอ็น เค อ่ะเซนเตอร์มันต้องคนแรกตรงกลางไหมอ่ะ
ก็น่าจะอยู่แบบกลางๆเขาเรียกกองกลางกองกลาง
ผู้เล่นกองกลางที่คอยรับส่งบอลให้เพื่อนที่แบบว่าแจกบอลแจกบอลอะไรเงี้ยใช่ไหม
กองกลางแล้วกัน
น่าจะกองกลางค่ะ
กองหน้า
ใช่ศูนย์รวมค่ะ
กองกลางที่เล่นครึ่งสนาม
ในฟุตบอลนะคะ
ลายแมนลายของผู้ชาย
อ๋อ เวลาหนูหิวอะนั่นแหละไลน์แมน
คนส่งของ
ธงตึ้งข้างๆขอบขอบที่แบบเหมือนตัดสินว่าเอ้ยลูกออกนะอย่างงี้ปะ
เวลาเราเตะออกอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าบอกว่านี่ออกนะแล้วเวลาเหมือนว่าเวลานักฟุตบอลมันเตะกันอ่ะมันจะมีแบบล้ำหน้าเขาจะวิ่งไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิ่งไปมันล้ำหน้าแล้วใช่หนูจำได้
ไม่รู้ว่า โดดเตะอ๋อ
ลูกเตะที่ที่ที่ลูกโทษหรือเปล่า
เตะแบบฟรีสไตล์ฟรีคิกใช่ อ๋อโอเค
ลูก เตะที่ก็เตะเตะไปอ่ะ <laughs> มันก็คือลูกฟรีที่เตะมันก็คือลูกเตะลูกหนึ่งที่มันคือฟรี
ที่แบบเหมือนเวลาที่ทำอะไรผิดแล้วก็ต้องลูกโทษ
ก็คือเหมือนว่าสมมติฝั่ง A อะทำฝั่ง B ล้มเลยอะก็ยิงเลย
เล่นต่อ
ออกจากสนาม เพราะว่าเหมือนแบบเฮ้ยชูใบแดงไม่ผิดนะ
เอาไฟจราจรสีแดงต้องหยุด หรือว่าหยุดออกจากสนาม
ออกจากสนาม
ออกไปทำอะไร
นั่งดูเพื่อนเตะอีก <laughs>
ก็ไม่ต้องเล่นแค่เดินออกไปนั่งไม่ต้องเล่นเขาไม่ให้เล่นแล้ว
ถ้าหนูโดนใบแดงนะหนูจะเดินไปหากรรมการเลยว่าหนูทำอะไรผิด มันผิดตรงไหน
เริ่มเกม
เริ่มเกม
โจทย์ยากจังเปิดปุ่มคืออะไร
เปิดปุ่มสตาร์ทเตะได้ปี๊ดอย่างเงี้ย
เอ่อลูกบอลอยู่ตรงกลางใช่ไหมตอนเริ่มแล้วก็แบบปี๊ดเตะได้
อะไรคือเปิดปุ่มเปิดปุ่มติด
ก็เหมือนเรารองเท้าสตาร์ทแล้วมันจะมีปุ่มข้างใต้ใช่ไหมคะแล้วเวลาเหมือนว่า แล้วพอสมมตินี่คือขาของอีกคนหนึ่งมันก็พลิกแล้วก็ปุ๊บเปิดปุ่มมันก็จะเจ็บอ๋ออ๋อนี่แหละคือสาเหตุของใบแดงค่ะ
จักรยานอากาศปั่น ยังไงอะ ไม่รู้อ่ะ
เวลาเตะแล้วมันลอยขึ้นสูงๆอ่ะเอาเข้าโกเตะแบบปุ๊บแล้วมันลูกบอลมันจะเป็นอย่างเงี้ยบุ๊บอย่างเงี้ยก็คือเหมือนลอย
ลูกที่แบบอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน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  <laughs> ใช่ปะ
มันคงไม่เตะอย่างเงี้ยลูกเพราะว่าลูกจักรยานมันน่าจะอยู่ข้างบนข้างบนแล้วก็เข้า
เพื่อนส่งมาแบบโด่งๆอู้ย้อยมาสวยๆก็ม้วนตัวเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอาหัวโหม่งอะ ได้ปะ ยังไงอะ มันใช้มือก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ลูกทุ่มก็นี้เลยเวลาที่ลูกมันออกไป อ่าตรงมุมปะแล้วเขาก็จะแบบอย่างนี้
ลูกทุ่ม อ๋อ ลูกทุ่มเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนบอกมามันเป็นแบบบุ๊บอย่างเงี้ย
จากข้างสนามแล้วก็ทุ่มออกมาให้คนเพื่อนเล่น
ทุ่มก็เหมือนแบบว่าสมมติฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะเตะออกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็ต้องมาแล้วก็ทุ่มส่งให้เพื่อน
เมสซี่เขาแบบเขาเพิ่งมีข่าวมาเขาเออฉีกสัญญาซื้อตัวอะไรสักอย่างเห็นข่าวออก
คนเดียวเลยค่ะพี่โดมปกรณ์ลำอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่เจค่ะเจธนาทิพย์อะไรทิพย์ทิพย์อะค่ะ
ยาย่าตูเล่ค่ะคนเดียวเพราะว่า <laughs> ยาย่าก็คือเพื่อนมันชอบเล่นกันคือยาย่ากุลสยากับยาย่าตูเล่ก็เลยรู้
อองตวนกรีซมันค่ะรู้จักโรนัลโดเมสซี่เนย์มาร์เจอราร์ดปีเก้
เมสซี่โรนัลโดเจอ่ะพี่เจอ่ะ
และทั้งหมดนี้คือรายการ Foot or Ball อี พี แรกของพวกเรานะครับผม เป็นไงบ้างครับ น่ารักสดใสใช่ไหมครั้งต่อไปจะมีใครมาเล่นเกมแจกความน่ารักแจกความสดใสแบบนี้อีก รอติดตามกันได้เลยครับผม